โหลดเลย หก แอปพลิเคชันรถยนต์รับจ้างถูกกฎหมาย สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลข่าวสารโดยกระทรวงคมนาคมเนี่ยเขาได้มีการรับรองแอปพลิเคชันรถยนต์รับจ้างเนี่ยจำนวน หก รายด้วยกัน ก็ได้แก่ Grab Robinhood Hello Phuket Service บอนกุ Asia Cab และ Air Asia Super App เพื่อที่จะให้เกิดการแข่งขันในการพัฒนาการให้บริการนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน สามารถจะเลือกใช้บริการในการเดินทาง รวมถึงเป็นการเปิดโอกาสในการประกอบอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับ เป็นการรับรองโดยกระทรวงคมนาคม ทีนี้ ใน แอปพลิเคชันทั้ง หก รายเนี่ยนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับ มีความปลอดภัย เขาไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้บริการ ก็จะมีการแสดงอัตราค่าโดยสารล่วงหน้าชัดเจน อัตราเป็นธรรมนะครับ ตรวจสอบได้ มีประกันตามที่กฎหมายคุ้มครอง ผู้ประสบภัยกำหนด ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาต ขับรถสาธารณะ และผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม หากผู้ใช้บริการเนี่ยพบผู้ขับรถมีกิริยาวาจาไม่สุภาพ ไม่เก็บค่าโดยสารตามที่แอปพลิเคชันกำหนด ใช้งานรถที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง ก็สามารถร้องเรียนได้นะครับ ที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งห้าแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง